ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับสำหรับทางบาร์เซโลนาของทางชาบี้เอร์นันเดสครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับลงเล่นในโกปาเดลเรย์รอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็ไปพลาดท่าเลยครับแพ้กับทางแอตเลติกบิลเบาไปนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับในเกมโกปาเดลเรย์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นเกมระหว่างบาร์เซโลนานะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับที่ซานมาเมสและในเกมนี้นะครับบาร์ซ่านะครับจัดตัวผู้เล่นนะครับนำทัพโดยเปน่านะครับเกมรับก็จะมีทางอาเรียนโดเบลเด้ครับมีอันเดสคิเตนเซนครับอาราโคชูสคุนเด้ครับแดนกลางมีเปดรีอิลคายกุนโดกันเฟรงกี้เดยองเกมรุกนะครับก็มีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับมียามาลครับแล้วก็ทางเฟรานตอเรสครับเมื่อวานนี้ก็จัดชุดเต็มลงเล่นนะครับส่วนทางฝั่งบิลบาวครับก็นำทัพโดยทางกูรูเซต้านะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าครับฮอยอันซันเซตนิโก้วิลเลียมครับที่ลงเล่นในตำแหน่งเกมรุกแหละครับ และในเกมนี้นะครับก็สู้โคตรมันเลยนะครับปรากฏว่าเป็นทางบิลบาวนะครับที่ขึ้นนำก่อนครับนาทีแรกเลยครับของการแข่งขันนะครับก็เป็นทางกูรูเซต้าครับยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับหลังจากนั้นครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มายิงประตูตามตีเสมอให้กับบาร์เซโลนาครับไล่มาเป็น1-1 นาทีที่ 26 แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เป็นทางฝั่งของบาร์ซ่าบ้างนะครับยามาลครับยิงประตูแซงให้กับบาร์ซ่าได้ครับในนาทีที่ 32 และในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับเปิดฉากมาแป๊บเดียวครับครึ่งหลังเป็นทางฮอยอันซันเซตครับยิงประตูตามตีเสมอให้กับบิลเบาไล่มาเป็น 2-2 ในนาทีที่ 49 ครับจบเกม 90 นาทีครับเสมอกันไปแบบเดือดๆนะครับ2-2 แล้วต้องต่อเวลาพิเศษออกไปนะครับปรากฏว่าคู่พี่น้องวิลเลียมนะครับอีนากี้วิลเลียมครับยิงได้นาทีที่ 105 บวก 2 และประตูปิดกล่องครับนิโก้วิลเลียมครับยิงได้นาทีที่ 120 บวก 1 ครับจบเกมนี้ครับบิลเบาครับเปิดซานมาเมสเอาชนะบาร์ซ่าไป 4-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วครับ โดยหลังจบเกมครับชาบี้เอร์นันเดสครับกุนซือของบาร์เซโลนานะครับก็กล่าวชื่นชมนักเตะของทีมของเขานะครับบอกว่าเกมนี้เขาภูมิใจในตัวลูกทีมนะครับลูกทีมสู้ได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ต้องยอมรับว่าบิลเบาเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านแบบสุดๆนะครับการเล่นกับบิลเบาไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับตอนนี้ทางบาร์ซ่าต้อง move on ให้ได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นในเกมฟุตบอลลาลิก้าสเปนและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปแล้วครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับที่ลงเตะเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างมายอร์กานะครับเจอกิโรนาและก็กลายเป็นทีมอย่างมายอร์กาครับหักปากกาเซียนครับเอาชนะกิโรนาไป3-2ครับถือเป็นการชนะแบบสุดมันไปเลยครับส่วนทางทีมอย่างกิโรนานะครับก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับแล้วก็เป็นการหยุดสถิตินะครับไม่แพ้ใครไว้ที่ 17 นัดติดต่อกันนะครับนัดที่ 18 ก็มาโดนมายอร์กาเลยครับที่ชนะไปได้ครับ ส่วนนี้เลยครับก็คือสถานการณ์ในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับตอนนี้ 3 ทีมที่ไปรออยู่ในรอบเซมิไฟแนลแล้วนะครับก็มีเรอัลโซซิดัดครับที่ชนะเซลตาบีโก้มา2-1 เมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมาครับส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับมายอร์กาก็ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมนะครับบิลเบาผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมและมาลุ้นกันนะครับในคืนนี้แอตเลติโกมาดริดหรือเซบีย่านะครับจะผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายครับและนี่แหละครับก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของรอบเซมิไฟแนลในฟุตบอลโกปาเดลเรย์ของสเปนในฤดูกาลนี้ครับ โดยการจับสลากประกบคู่นะครับในรอบเซมิไฟแนลจะมีขึ้นในวันที่ 26 มกราคมนี้แหละครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับบาร์เซโลนาในมือของชาบี้เอนเดสครับตอนนี้ก็ถือว่าโดนกดดันอย่างหนักเหมือนกันครับที่ปีนี้แพ้ทั้งเรอัลมาดริดนะครับในฟุตบอลสเปนิชซุปเปอร์คัพแบบหมดรูป 1-4 ครับแล้วล่าสุดก็ตกรอบฟุตบอลโกปาเดลเรไปอีกครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับฟอร์มของชาบี้เอนเดสและบาร์ซ่าในชุดนี้นะครับแล้วก็คิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ในศึกฟุตบอลโคปาเดลเรย์ในฤดูกาลนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยกันนะครับใครอยากจะครอบครอง Suzuki Swift GL Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดครับตอนนี้ Suzuki ครับมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับหากใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าใครอยากมีประสบการณ์สัมผัสรถคันนี้ด้วยตัวเองครับไปขับได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ